ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องโพธิราชกุมารถึงสรณะสามตั้งแต่อยู่ในครรภ์ อัตตานันเจปิยังชัญญา รักเขยยะนังสุรักขิตัง ตินนังอัญญตรังยามัง ปฏิชักเคยยะปันทิโต ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รักก็พึงรักษาตนเองไว้ให้ดี บัณฑิตควรประคับประคองตนไว้ในการทำกุศลให้ได้ตลอดทั้งสามวัย หรืออย่างน้อยก็วัยใดวัยหนึ่ง ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องโพธิราชกุมาร โพธิราชกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าอุเทนแห่งแคว้นวังสะกับพระนางวาสุนทัตตา พระธิดาของพระเจ้าจันทปัจโชตแห่งแคว้นอวันตี ทรงให้ช่างสร้างปราสาทที่มีรูปทรงสวยงามเหมือนดอกบัวลอยอยู่ในกลางอากาศ ชื่อโกกนะทปราสาทอยู่ที่ภัคคชนบท พระราชกุมารทรงวางแผนจะฆ่านายช่างเพราะไม่ต้องการให้เขาไปสร้างปราสาทเช่นนี้ให้ใครอีก สัญชีวกมานพผู้เป็นพระสหาย รู้แล้วบอกให้นายช่างรู้ตัว นายช่างจึงต่อนกไม้ พาบุตรและภรรยาบินหนีจากปราสาทไปที่หิมวัน แล้วสร้างเมืองใหม่ตั้งตนเป็นพระราชานามว่ากัตถวาหนะ ผู้มีท่อนไม้เป็นพาหนะ พระราชกุมารทูลเชิญนิมนต์พระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์มาเสวยในวันฉลองปราสาท เนื่องจากทรงไม่มีพระโอรสหรือพระธิดา จึงทรงดำริว่าเราจะปูผ้าขาวผืนเล็กไว้ตรงธรณีประตูที่หนึ่ง ถ้าพระศาสดาเสด็จมาแล้วทรงเหยียบ ก็แสดงว่าเราจะได้บุตร พระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงพระราชกุมารทรงรับบาตร แล้วกราบทูลให้ทรงเหยียบผ้าเสด็จเข้าสู่ปราสาท แต่พระศาสดาไม่เสด็จดำเนิน ทรงหยุดอยู่ และทรงแลดูพระอานนท์ พระอานนท์เข้าใจความหมาย จึงทูลให้พระราชกุมารทรงเก็บผ้า พระตถาคตจะไม่ทรงเหยียบ พระองค์ทรงมุ่งอนุเคราะห์ชนผู้เกิดในภายหลัง ภิกษุภายหลังไม่มีญาณอย่างรู้ อาจเหยียบผ้าแล้วไม่เป็นไปตามที่เขาปรารถนาจะดูหมิ่น พระราชกุมารก็ทรงเก็บผ้า เมื่อพระศาสดาและภิกษุทั้งหลายฉันเสร็จแล้ว พระราชกุมารกราบทูลว่า ตนเองถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม โดยครั้งที่หนึ่งขณะอยู่ในครรภ์ของพระมารดา ครั้งที่สองขณะยังเป็นเด็กชาย พระมารดาทรงพาเข้าเฝ้าและครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม และทูลถามว่า ข้าพระองค์จะไม่มีบุตรหรือพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสตอบว่าใช่แล้ว ทูลถามว่าเพราะเหตุใด ตรัสตอบว่าเพราะพระองค์และพระชายาเป็นผู้ประมาทในอัตภาพก่อน แล้วตรัสเล่าว่าครั้งนั้นพระราชกุมารและพระชายาขณะอยู่ในวัยหนุ่ม ได้โดยสารเรือเดินทะเล เรืออับปางทั้งสองคนเกาะแผ่นกระดานลอยไปขึ้นเกาะแห่งหนึ่ง ได้ปิ้งกินไข่นก ลูกนก และนกทั้งหลายเรื่อยมาจนถึงคราวแก่เฒ่า ตกอยู่ในความประมาททั้งสามวัย ปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย ถ้าในการนั้นพวกท่านไม่ประมาทสักวัยหนึ่ง ก็จะมีบุตร แล้วตรัสภาษิตนี้ อัตตานันเจปิยังชัญญา รักเขยยะนังสุรักขิตัง ตินนังอัญญะตรังยามัง ปฏิชักเคยยะปันทิโต ถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รักก็พึงรักษาตนเองไว้ให้ดี บัณฑิตควรประคับประคองตนไว้ในการทำกุศลให้ได้ตลอดทั้งสามวัย หรืออย่างน้อยก็วัยใดวัยหนึ่ง จบพระพุทธดำรัสพระโพธิราชกุมารดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว อธิบายพุทธภาษิตพระพุทธเจ้าตรัสวัยวะเย ด้วยศัพท์ว่ายามัง เพราะทรงฉลาดในวิธีสอน คนที่รักตัวเองนั้นถ้าเป็นคฤหัสถ์ก็พึงทำบุญทั้งหลาย ถ้าเป็นบรรพชิตก็ควรขวนขวายในวัดปฏิบัติ การทำวัดตอบปริยัติ การเล่าเรียน และการมนสิการกรรมฐาน ก็ชื่อว่ารักษาตน การประคองตนหมายถึงการปฏิบัติตนตามหลักการรักษาตนทั้งสามช่วงวัย หรืออย่างน้อยก็ในช่วงวัยใดวัยหนึ่ง ถ้าไม่ทำตามนั้นก็ชื่อว่าผู้ไม่รักตัวเอง หรือผู้ถึงความประมาท ทำตนให้มีอบายเป็นที่ไป หรือทำตนให้มีความเดือดร้อนในภายหลัง คติธรรมความรู้ คฤหัสถ์พึงทำบุญต่างๆ บรรพชิตพึงบำเพ็ญวัด เรียนปริยัติและมนสิการกรรมฐาน ทำตามนี้ได้ก็ชื่อว่ารักษาตนไว้ดีแล้ว